อ่าวันนี้พาเพื่อนๆมาดูหม่อนดำออสตุรกีนะทุกคนเป็นหม่อน สายพันธุ์ที่นำเข้าจาก ตุรกีมันเป็นลูกผสมระหว่าง ดำออสเตรเลียกับดำตุรกี เลยเรียกดำออสตุรกีนะ เป็นหม่อนที่มีผลใหญ่มากอันนี้คือเราซ่อนมันไว้เขาเรียกเลยใน ใน ป่าอ้อยต้องบอกอย่างนี้นะ แต่ก็ยังไม่พ้น น้ำมือของ สมาชิกในสวนเรานะทุกคนเดี๋ยวพามาดูนี่ เห็นไหม เริ่มพอเริ่มแบบเข้าดำนิดนึง มาแล้วอันเนี้ย นกนกนกตัวเล็กตัวน้อย ดกมากเลยนะดกมากเลย เดี๋ยวเราพาไปดูลูกที่มันแบบ มันจะขยาย ผลเอ้ยขยายขนาดออกตอนที่มันใกล้จะสุกนะทุกคน เอาซ่อนไว้แค่ไหนก็ไม่อยู่นี่มาดูลูกนี้นี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมเริ่มใหญ่แล้วนะ คือ อันนี้ปีนี้ไม่ใส่ปุ๋ยเลยลดแค่น้ำบอกตรงสารภาพเลย จริงๆแล้วมันทำความยาวได้มากสุดความใหญ่อะเกือบเท่าไฟแช็กนะทุกคนเดี๋ยวเราเคยเทียบไว้ให้ดูอยู่ <coughs> แต่ว่า ปีนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยต้องบอกแบบนี้เลย มันก็จะแบบปลายๆนะ มันจะไม่รู้มันจะมีโอกาสได้เห็น ลูกใหญ่ๆเลยไหมเพราะว่า ลูกพี่เรามาลุยตั้งแต่แบบเริ่มเข้าสีเข้าสีปุ๊บมันลุยเลย เห็นไหม ดกนะดกเหมือนกันนะนี่ จริงนะนี่นี่นี่ดำออสตุรกีนะคนนี่ นี่ ลูกแบบใหญ่สุดแหละเกือบเท่าไฟแช็กที่เราเคยเทียบกันให้ดูนะตอนไอปีที่ได้ใส่ปุ๋ยนะแต่ปีนี้มันไม่ได้ใส่มันก็ จะประมาณนี้ เราไม่รู้จะเอาอะไรมาคุมไว้ดีสำหรับพวงนี้นะ อยากให้เพื่อนได้เห็นตอนมันสุกมากเลย แต่เดี๋ยวจะใช้ความพยายามทั้งหมดที่เรามีนะ เพื่อทำให้เพื่อนได้เห็นผลสุกของ ดำออสตุรกีแบบเต็มที่ บอกงี้ ไหนล่ะมันก็จะมีอีกนะที่ได้ซ่อนไว้ ดกดกดกมากเลยดกสุดยอด นี่นี่นี่พวงนี้เรา กดลงมาใส่อ่า กออ้อยไว้ไม่รู้มันจะรอดไหมนี่ นี่นี่เริ่มแดงเลยไหมลูกเบลอเลย ลูกใหญ่โอ้ยทำไงจะจับได้ มาฮะ นี่เห็นไหม ใหญ่นะเนี่ยใหญ่นะเนี่ย นี่ นี่ พอมันอ่าพอมันตอนตอนที่มันสุกเต็มที่แล้วเข้าผลดำแล้วขน ขนที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็จะเริ่มร่วงนะทุกคนเห็นไหมมันเริ่มร่วงแล้วพอเนี่ยมันใสๆแล้วมันขนเริ่มร่วงออก เห็นไหมลูกเขียวเนี่ยมันมีขนแต่ว่าพอมันเริ่ม แดงจะเข้าดำขนมันจะเริ่มร่วงพอ พอดำสนิทเลยมันจะไม่มีขนละจะกลายเป็นหม่อนที่แบบสุกแล้วไม่มีขนนะทุกคน ไม่ได้ทะลึ่งนะหมายถึงหม่อน นี่ดกดกมาก ปีนี้ดกมากแต่ว่าปัญหาคือ เราไม่รู้จะรอดพ้นฝีมือน้องนกไปได้ยังไงนะทุกคน มัน <coughs> นี่ประมาณนี้นี่ เริ่มเข้าสี ลูกนี้นี่ไม่น่าพ้นวันนี้นะคิดว่า อ๋อไม่ชัดซะงั้นนี่ ลูกนี้ไม่น่าพ้นวันนี้เพราะเริ่มเข้าสีดำปุ๊บนี่ นางจะมองเห็นไม่รู้มันฉลาดกว่าเรามากมันหากินเก่งกว่าเราเยอะนี่ อันนี้นี่ <coughs> มีใบบังอยู่ อาจจะรอดให้ เราได้กินบ้าง นะทุกคน <laughs> คิดว่าโอเคก็ประมาณนี้แหละ พามาดู มาเดินดูคนเดียวมัน มันก็เหงา <laughs> พาเพื่อนมาดูด้วยนี่ ดกมากปีนี้หมอนดำออสเราแต่ไม่รู้เราจะได้กินไหม ก็ มาให้กำลังใจกันเพื่อนๆวนน่ะดกมากเลยเนาะโอ้ยทำไมภาพไม่ชัดเลย นี่เต็มต้นไปหมดละ โอเค มามาดูเท่านี้แหละเดี๋ยวมาลุ้นช่วยกัน